สวัสดีครับวันนี้จะมาอัปเดตรถไถอยู่ในร้านนะครับผม นี้จะเป็นรถไถเก่าญี่ปุ่นครับไม่เคยผ่านการใช้งานในไทย มีทั้งหมดตอนนี้มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 คันครับ มีทั้งหมด 6 คัน มีพี่ใหญ่เป็น Ford 4600 1 คันแล้วก็คันนี้เลยเริ่มต้นที่คันนี้เลยจะเป็นคูโบต้า L2201 ครับ2เพลา พวงมาลัยธรรมดาครับตัวนี้ เป็น2เพลานะพี่นะเครื่องยนต์3สูบ ครับเป็นเครื่องยนต์3สูบ ตัวนี้เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นพี่ เป็นรถเก่าญี่ปุ่นครับ รถสภาพก็ถือว่าสวยพี่สภาพโอเคครับ สภาพตามนี้เลยพี่ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ตัวนี้จะมีโรตารี่ด้วยนะพี่นะมีโรตารี่ให้1ตัว อยู่ที่ 139,000 บาท ตัวนี้นะพี่นะคันแรกเป็น22แรงม้านะ2201ตัวยอดฮิตครับ ยอดนิยมของชาวไทยครับ ของคนไทยเลย นี่พี่ใหญ่ของเราเป็น Ford เก่าญี่ปุ่นนะพี่ไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะพี่ power เลยนี่ครับบุก power เป็น power เต้า ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่แล้วพี่ดูที่เติมน้ำมันเครื่องนะพี่ จะเหมือนพวก 6600 6610อันนี้ครับ จะเป็นสไตล์คล้ายตัวนั้นแหละพี่ ตัวนี้ใช้งานได้ทุกระบบเหมือนเดิม ตัวนี้วิ่งเร็วพี่4เกียร์เหมือนเกียร์ฟอร์ดใหญ่ อ่ะที่ผมเคยรีวิวไปแล้วคันนี้ นี่ครับเกียร์ตามนี้เลยพี่ ใช้งานได้ทุกระบบยางหลังนี้จะเป็น ขอบ 16.9 30 ครับเป็นขอบ 30 ยางหน้านี้จะเป็นเบอร์ 616 ครับเห็นไหมครับกล้องไม่ซูม นี่616ครับ ตามนี้เลย รถแน่นๆพร้อมใช้ รถสภาพสวยๆครับสีเดิม เดิมญี่ปุ่นพี่ นี่พี่ยาง ตามนี้เลยพี่ ตามสภาพนี้เลยครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับนี่ยาง เห็นไหมครับ 16.9 14 30 นี่เลยครับเป็นล้อใหญ่แล้วเป็นยางใหญ่ ชุดท้ายก็เป็นชุดท้ายใหญ่ๆอยู่พี่ ตามนี้เลยครับ อ่ะเรามาดูคันต่อไป ต่อไปตัวนี้จะเป็น 1801 DT ครับ เป็น2เพลาพวงมาลัยธรรมดาครับ เป็นเครื่องยนต์2สูบคันนี้ ราคาอยู่ 99,000 ครับคันนี้ อ๋อลืมบอกราคาฟอร์ดไป ฟอร์ดอยู่ราคาอยู่ที่ 180,000 บาท พร้อมอินวอยนะพี่ คันนี้มีอินวอยพี่ก็ไปจดทำทะเบียนได้ครับ นี่คันนี้อยู่ 99,000 ครับ 18 แรงม้า 2 เพลาเครื่องยนต์2สูบ ใช้งานได้ปกติครับ เก่าญี่ปุ่นพี่นี่ รถที่ร้านจะเป็นเก่าญี่ปุ่นทุกคันครับ มาคันต่อไปพี่จะเป็นตัก หรือจะเป็นรถตักจะเป็นยันมา YM ครับ 3110 3 31 แรงม้า พร้อมตัก เป็นพวงมาลัย power นะพี่คันนี้2เพลา power เกียร์ torque เป็นเกียร์ torque ขับง่ายๆนะพี่ขับนิ่มมาก นี่ครับเกียร์ torque นี่รถญี่ปุ่นแท้แน่นอนพี่ ติดง่ายทุกคันครับ ระบบหางหลังใช้ได้หมดพี่ PTO ปกติหมดเลย ก็จะมียางหลังนะพี่ไม่สวย ยางเหลือน้อย ครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 149,000 บาท พร้อมตักเลยพี่ ตักนี้ไม่มีรั่วซึมเลยพี่ ไม่มีรั่วเลย แต่ถามมีซึมไหมนิดๆพี่ ก็มีบ้างเนาะของใช้งานมาแล้ว ถ้าบอกว่าไม่ซึมเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ ตามนี้เลยพี่ พวงมาลัย power นะพี่ยางหน้าใหม่ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเลย นี่ครับพวงมาลัย power ยางหน้าใหม่ นี่ตักสวยๆเลยพี่ ไว้ใช้ในฟาร์ม หรือว่าจะ ใช้ในไร่มัน ได้ทุกอย่างเราจะไปตักขี้ไก่ตักขี้วัวได้หมดเลยพี่ ตอนนี้ 149,000 บาท มาดูคันต่อไปพี่ L1 ครับ ตัวนี้เป็น L1 L1 คันนี้หล่อมากครับ ZL1 18 185 ครับ 2 เพลา พวงมาลัยธรรมดาครับ เครื่องยนต์3สูบ เครื่อง Direct Injection เกียร์ Shuttle ครับ คันนี้ชั่วโมงน้อยๆ รถผมนี่ชั่วโมงน้อยเกือบทุกคันนะครับ ชั่วโมงก็ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย 1,654 ชั่วโมง ตามนี้เลยพี่ ใช้งานได้ทุกระบบ นี่เลยครับ สภาพเลี่ยมๆ ทีนี้ราคาอยู่ที่ 149,000 บาทพี่ ราคาโคตรเล้าอ่ะ L1 ผมขายถูกที่สุดละ เครื่องเกียร์ดีมากพี่ไม่ต้องกลัวครับรถญี่ปุ่น 149,000 บาท L1 18 แรงม้าครับ ล้อหลังเป็นขอบ 24 พี่เป็น 8.3 24 เหมาะกับเข้า ร่องข้าวโพดเลยพี่ไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรเลยครับ เอารุ่นข้าวโพดหยอดข้าวโพดของเขาเลยครับ เดี๋ยวมาดูนี่คันครับ ตัวนี้มาใหม่เลยครับตัวนี้เพิ่งมาเลย ยอดนิยมเหมือนกันครับ คูโบต้า L 2201ครับตัวนี้เป็นเพลาเดียวพี่นะ สภาพ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับคันนี้ รถสวยมาก พี่เพลาเดียว ตามนี้เลย ราคาเล้าๆเลยครับคันนี้ ดูพี่สีเดิมญี่ปุ่นพี่สีสวย ยางนี่สวยมากๆตัวนี้เป็น ตัว limited ตัวท็อปนี่ครับ จะมีครับ และ PTO จะเป็นสแตนเลสพี่ เป็นเพลา PTO สแตนเลสนะพี่นะนี่สแตนเลสนะครับไม่ใช่เหล็กนะครับ ตัวนี้สวยรถชั่วโมงน้อยๆครับ 1,007 ชั่วโมงครับคันนี้ ราคาแล้ว 95,000 ครับ 95,000 บาทครับ ตามนี้เลยพี่ ตัวนี้เป็น Special ครับแท้แน่นอนครับ Special เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูครับ Special จะมีตัวภาษาญี่ปุ่นตรงนี้นะครับตัวนี้เป็น Special เพลาสแตนเลส นี่นะครับเดี๋ยวมาดู นี่มาดู2201คันนี้2เพลาเหมือนกัน คันนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีเพราะว่าไม่ใช่ Special ครับเลยไม่มี จะมีเฉพาะ Special ครับตัวนี้เป็นเพลาเหล็กธรรมดาครับนี่ขึ้นสนิมอันนู้นเพลาเลสนะพี่นะ เนี่ยคันนี้แล้วรถสวยมากพี่ 95,000 บาทครับ สนใจมาดูได้ที่หน้าโรงพยาบาลเลยครับพี่ผมอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลเลย โรงพยาบาลโคกเจริญอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีครับ เบอร์โทรติดต่อผมก็ 0814936871 ครับเบอร์ไลน์ก็ 0814936871 ครับ นี่เลยครับ ตามนี้เลยพี่รถผมมีอยู่เท่านี้ครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ